ที่ห้องโสตทัศนศึกษา 100 ปีสมเด็จย่า โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครสวรรค์ ปลัดจังหวัด นายอำเภอตาคลี ส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมนักเรียนทุนการศึกษา มูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์ คือนายพงษ์สุรินทร์ศรีแสง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากนั้นได้เดินทางลงพื้นที่โรงเรียนตาคลีประชาสรรค์เยี่ยมนักเรียนทุนการศึกษามูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าจำนวน2ราย ได้แก่เด็กหญิงการประภาณสิตะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และเด็กหญิงกนกพรสอนสัง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เวลาต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำคณะลงพื้นที่เยี่ยมนักเรียนทุนการศึกษามูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์ที่อำเภอตากฟ้า โรงเรียนบ้านราชอุปถัมภ์ได้แก่เด็กหญิงนาตลัดดาบุญธรรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากนั้นลงพื้นที่อำเภอท่าตะโก โรงเรียนบ้านเขาน้อย และโรงเรียนวังวิทยา ได้แก่เด็กชายวรวุฒิเกตบุปผา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และเด็กหญิงวรรณพรสกุลรัตน์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อติดตามประเมินผลเกี่ยวกับการศึกษาสภาพครอบครัว ความเป็นอยู่ ความประพฤติ ปัญหาอุปสรรค พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำ มอบทุนการศึกษา และเป็นกำลังใจแก่เยาวชนผู้ได้รับทุน มูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ทั้งนี้ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้ให้โอวาทแก่เยาวชนที่ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้า อีกทั้งขอให้ตระหนักถึงความจำเป็น และใช้ทุนการศึกษาที่ได้รับให้เกิดประโยชน์สูงสุด